อานิสงส์การสวดคาถาชินบัญชร คาถาชินบัญชรเป็นพระคาถาบทหนึ่งที่สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีได้รจนาขึ้น โดยบทสวดนี้เป็นการน้อมระลึกถึงพระนามและคุณงามความดีของพระพุทธเจ้า 28 พระองค์ รวมถึงพระอรหันต์ 5 พระองค์ ได้แก่ พระศรีวลี พระสุริโย พระโคตมะ พระอังคีโร พระนันทะ พระปทุมะ และพระปัจฉิมคามินี เป็นต้น มีความเชื่อกันว่า หากสวดคาถาชินบัญชรทุกวัน วันละ9 จบ ชีวิตจะพบผ่านแต่สิ่งดีๆ เสริมสิริมงคลชีวิต สวดพระคาถาชินบัญชรทุกวัน ดีต่อผู้สวดอย่างไร การที่เราในฐานะพุทธศาสนิกชน สวดพระคาถาชินบัญชรทุกวัน จะมีผลดีดังนี้ เป็นการเสริมสร้างปัญญา พระคาถาชินบัญชร มีถ้อยคำที่ไพเราะและสละสลวย ใช้ภาษาที่เข้าใจง่าย ทำให้ผู้สวดเกิดปัญญา เข้าใจธรรมะได้ง่ายขึ้น ช่วยเสริมสร้างบารมี การสวดพระคาถาชินบัญชร เป็นการระลึกถึงพระนามและคุณงามความดีของพระพุทธเจ้า และพระอรหันต์ เป็นการสั่งสมบารมีให้กับตนเอง ช่วยเสริมสมาธิและความอดทน คาถาชินบัญชร เป็นบทสวดที่มีคำสวดค่อนข้างยาว ต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจ ช่วยคุ้มครองปกป้องกันภัย พระคาถาชินบัญชร มีอานุภาพในการคุ้มครองป้องกันภัยอันตรายต่างๆ จากภูตผีปีศาจและบุคคลที่มีจิตไม่ดี นอกจากนี้ยังช่วยเสริมสิริมงคล การสวดพระคาถาชินบัญชรเป็นประจำทุกวัน จะช่วยเสริมมงคลให้กับตนเอง ทำให้ชีวิตมีความเจริญรุ่งเรือง วิธีสวดพระคาถาชินบัญชรให้ได้ผล การสวดพระคาถาชินบัญชร เป็นการเจริญภาวนาในอีกรูปแบบหนึ่ง ช่วยให้ผู้สวดมีจิตใจสงบ มีสมาธิ สำหรับผู้ที่ต้องการเสริมมงคลชีวิตให้ดีขึ้น สนใจเริ่มฝึกสวดพระคาถาชินบัญชร สามารถทำได้ทุกวัน อย่างน้อยวันละ 1-9 จบ การสวดพระคาถาชินบัญชร ควรสวดด้วยความตั้งใจ ตั้งจิตให้มั่น รำลึกถึงหลวงพ่อโตพรหมรังสี ตั้งอธิษฐานขอพรภายในใจ เพื่อให้ได้รับอานุภาพอย่างเต็มที่ ให้ตั้งนะโมสามจบ คำภาวนาก่อนเริ่มสวดคาถาชินบัญชร นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สำคัญมาก หลังจากตั้งนะโมครบสามจบ ให้ระลึกถึงหลวงพ่อโต ตั้งจิตอธิษฐานขอพรให้สมหวัง ก่อนเริ่มสวดคาถาชินบัญชร ทั้งฉบับย่อและฉบับเต็ม พระคาถาชินบัญชรฉบับย่อ ชินะปัญชระปริตังมังรักขตุสัพพทา สวดให้ครบ10จบ ในคลิปนี้ขออนุญาตนำเสนอคำแปล พระคาถาชินบัญชร ผู้ปรารถนาบุตรพึงได้บุตร ผู้ปรารถนาทรัพย์พึงได้ทรัพย์ บัณฑิตได้ฟังมาว่า ความเป็นที่รักของเหล่าเทวดาและมนุษย์มีอยู่ในกายเรา เพราะรู้ได้ด้วยกาย พระผู้มีพระภาคเจ้า หรือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ท้าวยมบาล ท้าวเวสสุวรรณ ราชาผู้ปกครองหมู่ยักษ์ ความตาย ความสุข พระอรหันต์ท่านทรงเสด็จไปในวิถีแห่งเหมาะสม ขอนอบน้อมแด่พระพุทธเจ้า 1. พระพุทธเจ้าผู้องอาจในหมู่ชน ประทับณชัยอาจบัลลังก์ทรงชนะพระยามารผู้พรั่งพร้อมด้วยเสนามารแล้ว เสวยอมตะรสคืออริยสัจสี่ประการ ประกอบด้วย ทุกข์ สมุทัย นิโรธ และมรรค อันทำให้ข้ามพ้นจากกองทุกข์ทั้งปวง 2. พระพุทธเจ้า 28 พระองค์ ผู้นำสรรพสัตว์ให้ข้ามพ้นจากกิเลสและกองทุกข์ อันมีพระพุทธเจ้าตัณหังกรเป็นอาทิ พระพุทธเจ้าผู้จอมมุนีทั้งหมดนั้น ข้าพเจ้าขออัญเชิญมาประดิษฐานเหนือเศียรเกล้าของข้าพเจ้า 3. ขออัญเชิญองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาประดิษฐานบนศีรษะ พระธรรมอยู่ที่ดวงตาทั้งสอง พระสงฆ์ผู้เป็นบ่อเกิดความดีทุกอย่างอยู่ที่อกของข้าพเจ้า 4. ขออัญเชิญพระอนุรุทธะอยู่ที่หัวใจ พระสารีบุตรอยู่เบื้องขวา พระมหาโมคคัลลานะอยู่เบื้องซ้าย พระอัญญาโกณทัญญะอยู่เบื้องหลังของข้าพเจ้า 5. ขออัญเชิญพระอานนท์และพระราหุลอยู่ที่หูข้างขวา พระกัสสปะและพระมหานามะทั้งสองอยู่ที่หูข้างซ้ายของข้าพเจ้า 6. ขออัญเชิญพระโสภิตซึ่งเป็นปราชญ์ผู้รุ่งเรืองดั่งพระอาทิตย์สมบูรณ์ด้วยสิริจงสถิตอย่างส่วนหลังตั้งแต่เส้นผมของข้าพเจ้า 7. ขออัญเชิญพระกุมารกัสสปะเถระเจ้าผู้แสวงหาคุณยิ่งใหญ่มีวาทะอันวิจิตรไพเราะเป็นบ่อกเกิดแห่งคุณอันประเสริฐจงประดิษฐานที่ปากของข้าพเจ้า 8. ขออัญเชิญพระปุณณะพระองคุลีมานพระอุบาลีพระนันทะและพระศรีวลีพระเถระทั้งห้าพระองค์นี้มาประดิษฐานเกิดเป็นประดุจรอยเจิมที่หน้าผากของข้าพเจ้าเพื่อความเป็นสิริมงคลชีวิต 9. ขออัญเชิญพระอสีติมหาเถระที่เหลือซึ่งเป็นพระสาวกของผู้ทรงชัยพระมหาเถระ80องค์เหล่านั้นเสมือนโอรสทางธรรมแห่งพระชินเจ้าล้วนรุ่งเรืองอยู่ด้วยเดชแห่งศีลจงสถิตทั่วอวัยวะน้อยใหญ่ของข้าพเจ้า 10. ขออัญเชิญพระรัตนปริตรจงพิทักษ์เบื้องหน้าพระเมตตาปริตรพิทักษ์เบื้องขวาพระทชักคะปริตรพิทักษ์เบื้องหลังพระอังคุลิมานปริตรพิทักษ์เบื้องซ้ายของข้าพเจ้า 11. ขออัญเชิญพระขันธปริตรพระโมระปริตรพระอาตานาติยปริตรเป็นเครื่องทางการดุดหลังคาอยู่บนนภากาศและพระปริตรที่เหลือตั้งไว้เป็นกำแพงป้องกันภัยล้อมรอบตัวข้าพเจ้า 12. ขอพระอาณาคืออำนาจของพระพุทธเจ้าผู้ทรงชัยอันประกอบด้วยพระคุณอันประเสริฐมาประดับเป็นกำแพง7ชั้นคุ้มครองข้าพเจ้าจากอันตรายภายนอกมีโรคที่เกิดจากลมและอันตรายภายในมีโรคที่เกิดจากดีกำเริบเป็นต้น 13. ด้วยเดชานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าผู้ทรงชัยมีพระคุณต่อสรรพสัตว์ไม่มีที่สิ้นสุดขออันตรายที่เหลือจงพินาศไปเมื่อข้าพเจ้าอยู่ในพระบัญชรแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วไม่ว่าจะทำกิจใดๆขอให้สำเร็จทุกเมื่อเถิด 14. ขอให้พระมหาบุรุษผู้องอาจทั้งปวงนั้นจงคุ้มครองข้าพเจ้าผู้อยู่ณภาคพื้นในท่ามกลางแห่งชินบัญชรตลอดไป 15 พระพุทธเจ้าทั้งหลายมีอานุภาพดังว่ามานี้ เป็นอันข้าพเจ้าได้รับความคุ้มครอง รักษาเป็นอย่างดี ด้วยอานุภาพแห่งพระชินเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าชนะความอุบาท ความขัดข้องด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม ขอให้ข้าพเจ้าชนะหมู่ข้าศึกศัตรู ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ ขอให้ข้าพเจ้าชนะอันตรายทั้งหลาย